เรียนท่านอาจารย์จตุรงค์นะคะธนศรีลังกูลและสวัสดีพี่ๆน้องๆนะคะชาวบริหารการศึกษาทุกท่านนะคะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอวิทยานิพนธ์เรื่องกลยุทธ์การบริหารงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนแก่งคอยสพมสระบุรีนะคะ ก็เป็นของพี่ทองพูนขยันจิตค่ะ ก็วัตถุประสงค์นะคะของงานชิ้นนี้คือเพื่อศึกษาสภาพการบริหารงานกิจการนักเรียน งานกิจการนักเรียนก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนโดยตรงที่ไม่ใช่การสอนนะคะก็ การดูแลช่วยเหลือนักเรียนในกิจกรรมโครงการต่างๆนะคะแล้วก็ข้อที่ 2 เพื่อศึกษาแนวทางการบริหารงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จนะคะ 3 เพื่อสร้างกลยุทธ์แนวทางการบริหารงานกิจการนักเรียน 4 เพื่อประเมินกลยุทธ์ค่ะ ทีนี้เรามาดูกรอบแนวคิดนะคะ เราก็จะ เริ่มจากศึกษาสภาพการบริหารงานกิจการนักเรียนของโรงเรียนแก่งคอยนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จ เป็นตรงนี้เราก็จะมีทั้งสภาพภายในแล้วก็สภาพภายนอก ซึ่งหลังจากที่เราศึกษาสภาพการบริหารงานกิจการนักเรียนแล้วเราก็จะไป ดูแนวทางนะคะการบริหารงานกิจการที่ประสบผลสำเร็จค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะมาพัฒนากลยุทธ์ ซึ่งใช้กระบวนการ SWOT และเทคนิคโทเมติกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมาประเมินกลยุทธ์ตามเกณฑ์มาตรฐาน 2 ด้าน ซึ่งทั้ง 2 ด้านเนี่ยจะครอบคลุมทั้งหมดแล้วเราสามารถประเมินกลยุทธ์นี้ได้เลยก็คือ 1 ด้านความเหมาะสม แล้วก็ 2 ด้านความเป็นไปได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นวิธีการดำเนินการวิจัยนะคะ
ครับก็ในการวิธีดำเนินการวิจัยนะครับ จริงๆก็จะเริ่มจากการ ศึกษากรอบแนวคิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีแนวคิดอื่นๆก่อนนะครับ แต่ว่าผู้วิจัยก็จะมี วิธีการดำเนินการอยู่ 3 ระยะนะครับ ซึ่งระยะที่1นะครับข้อ 1 ของเราก็คือทำการ SWOT นะครับศึกษาสภาพ โดยใช้วิธีการสนทนากลุ่มนะครับ โดยใช้ 2S 4M step นะครับ ซึ่งในข้อ1นะครับ SWOT ก็จะไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อที่1นะครับ ส่วนระยะที่ 2 ข้อที่2นะครับ เป็นการศึกษาแนวทางนะครับ ซึ่งจะใช้วิธีการสัมภาษณ์นะครับ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อที่2นะครับ ส่วนข้อที่3นะครับ สร้างและประเมินกลยุทธ์นะครับ ซึ่งจะไปสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ข้อที่ 3 และข้อที่4นะครับ ซึ่งในข้อที่ 3 นี้นะครับ สร้างและประเมินกลยุทธ์นะครับ ทางผู้วิจัยนะครับก็จะจัดทำร่างกลยุทธ์ขึ้นมาก่อนเป็นฉบับที่1นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะทำการประเมินนะครับกลยุทธ์นะครับที่ร่างขึ้นมา เสร็จแล้วให้ผู้เชี่ยวชาญครับไปตรวจสอบนะครับว่ามีความเป็นไปได้และความเหมาะสมไหมนะครับ เมื่อตรวจสอบเสร็จแล้วเราก็เอาผลที่ได้นะครับ ไปปรับและแก้ไขจนได้ออกมาเป็น จัดทำกลยุทธ์ฉบับสมบูรณ์หรือฉบับที่2นะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็นผลการวิจัยดังต่อไปนี้ครับ
ครับผมผลการวิจัยนะครับผมจากที่เราได้ทำการจัดทำกลยุทธ์นะครับผมของแนวทางการบริหารกิจการนักเรียนนะครับ เราได้กลยุทธ์ที่ประกอบไปด้วยนะครับ 1 วิสัยทัศน์ และ 4 พันธกิจ 4 เป้าประสงค์ 7 กลยุทธ์ และรวมไปถึง 11 โครงการนะครับผมในการที่จะได้แนวทางการบริหารกิจการนักเรียนนะครับผมจะต้องทำทั้งหมดตามนี้แล้วก็ครบทั้ง 11 โครงการถึงจะบริหารได้อย่างครอบคลุมนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยผลการประเมินกลยุทธ์นะครับ หลังจากที่เราได้จัดทำร่างกลยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยเราจะมีการเสนอต่อผู้เชี่ยวชาญ 5 ท่าน 2 ครั้งนะครับผมโดยเราได้นำเสนอร่างครั้งที่ 1 แล้วนำไปปรับปรุงแก้ไข และนำเสนอครั้งที่ 2 จึงได้ผลการประเมินกลยุทธ์มา 2 ด้านนะครับ ก็คือด้านความเหมาะสมอยู่ในระดับมากที่สุด แล้วก็ด้านความเป็นไปได้อยู่ในระดับมากครับผม กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้ขอบคุณครับ